ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้พาทุกคนเนี่ยมาเล่นเกม Escape the Bobby Daycare นั่นเองนะครับทุกคนนะ ก็ก่อนจะเข้าสู่คลิปนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดตามผมด้วยเนาะ แล้วผมจะกด play แล้วผมจะกดนี่วะ New Block กับ Expert หรอ New Block แล้วกัน ส่วนโหมด First Person ผมก็เปิดไว้นะครับนะ โอเค รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องมากดที่ปุ่มสีแดงนะครับนะ เลเซอร์จะหายไป เราสามารถที่จะเข้าเราสามารถที่จะออกมาได้นะครับ นี่อ่ะได้หนึ่งตัวแล้วครับทุกคนนะ ต้องเก็บ107ตัวหรอ ถ้าเก็บ7ตัวเราจะได้อะไร อ่ะ เบิกไป โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห รู้สึกว่าทางข้างหน้ามันก็ พอได้อยู่นะ ก็พอได้แหละ ก็พอเล่นได้ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว เราต้อง อันนี้ใช่ป่ะ โอเค ว้าย โอ้ย เกือบ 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 ก็อันนี้ โอ้ย ทุกคนรอบนี้ผมจะต้องชนะให้ได้ นั่นแหละสวยมากครับทุกคนนะ โอเคทุกคน มา ต่อ โอ้ย ตาย เรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ปีนไป โอเค รู้สึกว่าทางข้างหน้าเนี่ย มันจะให้เราเนี่ยกระโดดไป รู้สึกมันไม่ปลอดภัยยังก็ไม่รู้ครับทางข้างหน้านะ โอ้ย โอเค ได้อยู่ อะไรอ่ะ อ๋อ ให้เราปีนขึ้นไปใช่ไหม โอเค มาปีนไป อะไรเนี่ย รู้สึกจะมีกล่องให้เราเนี่ยปีนขึ้นไปเนอะ โอเค ไปเลย นี่ไม่ใช่แน่นอน เพราะรู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ข้างล่าง น่าจะนอนนี้แล้วผมมาทุกคน เขาบอกว่า เด็กน้อยคนนี้กำลังหลับอยู่ โอเค เพราะฉะนั้นเราจะพยายามไม่เสียงดังนะครับผมนะ ถ้าเกิดเราเสียงดังเลยเขาจะตื่นก็ได้นะครับ ชิบหายเด็กตื่นแล้ว โอ้โหต้องมีอยู่ตรงนั้นแล้วกูจะไปเก็บหมียังไงเนี่ย ยังไม่ได้เก็บหมีเลยเนี่ย เนี่ยเพิ่งเก็บหมีไปได้แค่ตัวเดียวเองนะครับผมตอนนี้รู้สึกเหมือนว่าเด็กคนนั้นจะตามมาติดๆแล้วนะครับ เฮ้ยนี่มันเป็นเด็กเบบีจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบว่าเด็กเบบีมันทำไมมันเดินได้แบบคล่องจังเลยเด็กเบบีคนนี้ เดินคล่องยังไม่พอคือแบบว่า เดินขึ้นบันไดเก่งมากขนาดเด็กอายุไม่กี่ขวบแต่ความจริงแล้วก็อาจจะอายุมากกว่าเราก็ได้มั้ง น่าจะใช่นะครับทุกคน ไปทางไหนต่อวะไปทางนี้มั้งโอ้ย อ๋อให้กดปุ่มนี้ แล้วอันนี้มันจะเปิดให้นะครับ โอเคไป โอเคไปทางหน้านี้เลย ว้าย เด็กน้อยมันจากไหนเนี่ย เออ โอ้ย เอา โอเคมาทุกคน รู้สึกว่าเหมือนเราจะโดนกินเข้ามานะครับตอนนี้โอ้ยเลโก้แบบว่าอันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะพยายามระวัง โอ้นิดเดียวเองอะ 5กว่าจะผ่านได้นะครับ มาสองรอบสองรอบสองรอบ อันนี้ก็ ง่ายแล้วมั้งอุ้ย ง่ายแล้วมั้ง อีกแล้วทำไมมัน เป็นอย่างเนี้ย มาครับทุกคนผ่านนะครับทุกคนมา ด่านต่อไปก็ ให้เราระวังสีเขียวตรงนี้ด้วยนะครับโอเค มาทุกคนเรียบร้อยครับทุกคน รู้สึกว่าด่านต่อไปเนี่ยมันจะมีลูกกลมๆเขียวๆนะครับโอ้ย ให้คนเก็บหมีก่อนนะครับผมนะ ถ้าเราเก็บครบ7อันเนี่ยแล้วเอ้ยถ้าเกิดเก็บครบ7ตัวเนี่ยเราอาจจะได้แบบว่า ได้สิ่งที่พิเศษอะไรบางอย่างหรือเปล่า มาทุกคนเราจะต้องมาเริ่มใหม่กันเลยครับนี่ฮะโอ้โหโอ้ยเกือบแล้ว มาทุกคน รอบนี้ผมจะไม่พลาดแล้วครับ มา ลองไปก่อน ไปครับทุกคน โอ้โหอะไรเนี่ย <coughs> โอ้ย ทุกคนกระโดดไป เล่นโหมด First Person ก็จะยากอย่างหนึ่งนะครับคนแต่ว่า ชื่อแมปเนี่ยเขาก็แนะนำให้เราเนี่ยเล่นโหมด First Person เนาะ แล้วก็เลยเลือกเล่นโหมด First Person ตามเขาตามที่เขาบอกไว้เองนะครับทุกคนนะ เพราะมันอาจจะเล่นง่ายขึ้นก็ได้มั้งอ้วตาย มาครับทุกคนผ่านแล้วนะครับด่านเมื่อกี้นะทุกคนมาโอ้โหอะไรเนี่ยเขียว อ๋อคือทำให้เรากระโดดสูงเหมือนกันใช่ไหม มาทุกคน รู้สึกเหมือนว่าเราจะต้องมา ทำทางนะครับตรงนี้นะ คน แล้วก็อันนี้ โอ้ยเกือบ ต่อไปโอเคครับทุกคนรู้สึกว่าเราจะต้องตกลงไปในนี้หรือเปล่า น่าใช่ครับทุกคนเพราะว่าไม่มีทางให้เราไปละ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้โหทำไมเราวิ่งเร็วขนาดนี้ โอ้ยตายเลย ผมส่วนตัวนะผมไม่ค่อยชอบแบบวิ่งเร็วเพราะว่าแบบด่านวิ่งเร็วเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกหัวร้อนมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็อุตส่าห์มาไกลใช่ปะแต่ว่าแบบอยู่ดีๆก็ตายอย่างเงี้ยทุกคนมันก็แบบมันก็ไม่ได้อะ และอย่างผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเลยนะ บางทีมันก็เร็วเกินไปอะผม ก็แบบ รับไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนเพราะ มันแบบมันเร็วเกิน ไปทุกคนมันเร็วแบบสุดๆเลยอะ โอ้โหตาย มาครับทุกคนใกล้จะผ่านแล้วนะครับว้า มา <laughs> โอ้นิดเดียวเองนะครับทุกคน มาครับทุกคนวิ่ง3 2 1มา มาทุกคนรอบนี้ถ้าเกิดผมพลาดผมจะยอมแพ้นะครับทุกคนนะก็ มาครับทุกคน ไป นี่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมพลาดผมก็พลาดแล้วกันนะ ถ้าบอกว่ารอบนี้ตายอีกก็จะไม่ไหวแล้วครับทุกคนนะเพราะว่า เราก็พยายามเล่นนะครับทุกคนนะมา สมมุตินะ เนี่ยทุกคนมันแบบว่าแบบผมก็พยายามมากครับทุกคนแต่ว่ามันก็ไปได้แค่เดียวทุกคนนะ ก็ เกือบจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวเองนะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนนะ ก็มีเพียงหลายคนก็ได้มาเล่นแบบ obby เนาะก็เป็น obby เด็กน้อยนั่นเองครับนะ Escape the เลยนะ the Bobby Daycare นะครับผมทุกคนนะ ก็ฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้มาดูคลิปเป็นคนแรกๆด้วยนะ ก็ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับ